ยอดมวยคู่ต่อไปซ้ายมือชายใหญ่ศิษย์เทพพิทักษ์ขวามือดาวอุดรสสุชาติศึกวันทรงชัยวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของเวทีลุมพินี ฝ่ายแดงคือชายใหญ่ศิษย์เทพพิทักษ์หรือว่าศิษย์คฤหาสน์ เป็นศิษย์รักของคฤหาสน์สสุภาวัน เจอกับมวยดาวรุ่งดาวอุดรสสุชาติมวยจากลำปาง แล้วก็เป็นแชมป์มวยรอบฉลามบุกรุ่นฟลายเวท ดาวอุดรฝ่ายน้ำเงินนี่แปดไฟติดต่อกันมาแล้วยังไม่เคยแพ้ใคร เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสด นี่เจสุวิมลปิ่นเสถียรเกตเป็นผู้จัดการของชายใหญ่ ยกที่หนึ่งและสองรวมกันกรรมการผู้ห้ามบนเวทีพันเอกธีระนาวังวรา ที่เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ที่ยกไทยสิทธิ์อได้สละตำแหน่งไปแล้วก็เบนเข็มไปชกมวยสากล เป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ชายใหญ่นั้นได้เปรียบหนาแต่ว่าช่วงนั้นอยู่ที่ดาวอุดร ชายใหญ่วางแข้งโดนจับทุ่มล้มไป ชายใหญ่นี่มีนักมวยฝาแฝด อีกคนหนึ่งก็คือชายเล็กนี่คฤหาสน์สสุภาวันลูกพี่ของชายใหญ่ ยกที่สองแล้ว ชิงแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ดาวอุดรมวยจากลำปางวางแข้งจับได้อีกแล้วทุ่ม แม่จับขาเก่งครับชายใหญ่โดนไปแล้วสองครั้ง ดาวอุดรนี่ มวยผิวเนียน อายุแค่สิบแปดเท่านั้นครับอ่อนกว่าสองปีจิ้มหมัดไปทีหนึ่ง ชายใหญ่นี่ลอกเลียนสไตล์การชกมาจากคฤหาสน์ลูกพี่ทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นการกาดแล้วก็เป็นมวยจังหวะสองโดนจับทุ่มล้มอีกแล้วสามครั้งแล้วครับ ว่าวันนี้ มาจับขาทุ่มล้มแต่นวมกันสักทีหนึ่ง ชายใหญ่ยังจ้องตาเขม็งมวยซ้ายนะครับมวยซ้ายจิ้มหมัดไม่ถึง ดาวอุดรนี่ไฟสุดท้ายก็เอาชนะธงชัยต่อศิลาชัยมาได้ที่เราได้ชมคู่แรกครับธงชัย มวยอย่างธงชัยนี่ดาวอุดรเอาชนะมาแล้วแปดไฟติดต่อกันอ้าวลูกนี้ ล้มเองครับ จั่วลมแล้วก็เสียหลักล้มเตะสูงเกินไปครับเท้าหลักลื่น ดูภาพช้าครับ วางแข้งแล้วก็จับ ทิ้งลงไปเลย ดาวอุดร สามครั้งครับสองยกล้มทั้งสามครั้งชายใหญ่นี่อีกครั้งหนึ่ง วางแข้งแล้วก็โดนจับ ทุ่มล้มลงไป คฤหาสน์บอกว่าให้ชายใหญ่นั้นเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็คอยบังเอาไว้อย่าไปรับ หมดยกแรกนี่เสมอดาวอุดรยกที่สองนี่ดาวอุดรเป็นต่อสิบต่อเก้ายกที่สามครับชมกันต่อ ฝ่ายแดงชายใหญ่น้ำเงินดาวอุดร ดาวอุดรยังขยับเข้าหาช้าๆวางแข้งไม่เข้าโดนโต้คืน แข้งซ้ายของดาวอุดร ซ้ายต่อซ้ายมียื่นยับยื่นหมัด ได้เปรียบช่วงดาวอุดรเนี่ย วางแข้งเอาครับเตะแล้วต้องรีบชักขากลับเร็วๆชายใหญ่จะเตะแล้วคาไม่ได้จะถูกจับหันมาเตะขวาอ้าวทุ่มไม่ล้มแต่ว่าโดนเข็นเข้าเชือกวางแข้งซ้าย เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาชายใหญ่ จิ้มหมัดโอ้ยโดนเต็มหน้าแต่ว่าเป็นปลายปลายหมัด หมัดซ้ายของดาวอุดร เป็นมวยฝีมือ แล้วก็ชายใหญ่นี่ออกอาวุธมักจะเน้นๆนะครับไม่ออกอาวุธพร่ำเพรื่อ วางแข้งโต้ด้วยเหมือนกันดาวอุดรก็ไม่ยอมเสียเปรียบล็อกได้ เอาครับจับต่ำกว่าชายใหญ่ จับต่ำกว่านี่จะได้เปรียบแต่ว่าทำอะไรไม่ได้กรรมการผู้การแหยมครับต้องแยก ดาวอุดรยังเดิน เดินช้าๆชายใหญ่วางคอยโต้คอยจับขาวางแข้งไม่ถึง โดนยกบังเอาไว้ อาวุธก็คล้ายๆกัน ขยับทีนึงจิ้มหมัดโดนโต้ด้วยแข้งขวา เตะแข้งหน้าครับชายใหญ่ ย่อตัวให้ต่ำเพื่อให้ฐานล่างนั้นล้มยากให้ฐานล่างนั้นแน่นอ้าวครับเจาะยางไปทีนึงโดนล็อกเหมือนกันโหนขึ้นไปพลิกล้มอ้าวชายใหญ่อยู่ข้างบน เหลี่ยมนั้นน่าจะอยู่ที่ชายใหญ่อ้าวเตือนครับลูกนี้ผู้การแย้มบอกว่าอย่าใช้ยูโด มวยไทยนั้นจะพลิกล้มนั้นต้องใช้เหลี่ยมจะ ขัดขาล้มไม่ได้จะเป็นลักษณะยูโด นี่เป็นยกที่สามแล้วแต่ว่าอาวุธยังไม่ค่อยชัดเจนแม่ขยับจะวางแข้งแต่ว่าชายใหญ่นั้นสปริงตัวหลบออกไปสายตาดีครับชายใหญ่ ดาวอุดรค่อยๆโยกเข้าหาแต่ว่าชายใหญ่ก็ไม่แลกด้วยวางแข้งสวยครับแว่งแข้งขวาของชายใหญ่ ดาวอุดรมีโต้เหมือนกัน วางแข้งขยับจะวางแข้งคฤหาสน์บอกให้เตะซ้ายต่อยซ้ายแม่ตอนนี้เปลี่ยนการ์ดนะครับชายใหญ่เปลี่ยนการ์ดมาเป็นมวยถนัดขวาวางแข้งขวาไม่เข้า ชกมวยได้สองการ์ดถือว่าได้เปรียบตอนนี้เอา ซ้ายออกเป็นมวยถนัดขวาไปแล้วแต่ว่าดาวอุดรยังเหมือนเดิม ถ้ามวยบางครั้ง ไอ คิว สูงนี่ก็แก้เกมบนเวทีได้เลยไม่ต้องรอพักยกให้พี่เลี้ยงสอน ดาวอุดรทำอะไรไม่ถนัดนะครับเดินเข้าไปหมดยกที่สาม มีภาพช้าชม ดูครับดาวอุดร จิ้มหมัดซ้ายเต็มหน้าของชายใหญ่แต่ว่าเป็นปลายปลายหมัด แล้วก็โดนหน้าไม่ได้โดนคางนะครับวางแข้งประสานแข้งกัน ก็มีแข้งซ้ายตามแต่ว่าชายใหญ่ก็วางแข้งขวาโต้ก่อนที่จะสปริงตัวหนีออกไป บุญล้อมมหาชัยครับหัวหน้าค่ายศิษย์เทพพิทักษ์บอกให้ชายใหญ่นั้นเป็นมวยขวาครับเอาซ้ายออกแล้วสุชาติสิทธิผลลูกพี่ของดาวอุดรให้การสูงสูง หมดยกที่สามนี่ดาวอุดรเป็นต่อสองหนึ่งถึงห้าสอง ยกที่สี่ครับชมกันต่อตอนนี้ชายใหญ่ถอยไม่ได้แล้วแล้วก็คุณบุญล้อมมหาชัยบอกว่าให้เปลี่ยนการ์ดมาเป็นมวยขวานะครับเอาซ้ายออกวางแข้ง ลูกพี่ของดาวอุดรสุชาติสิทธิผลก็บอกว่าให้ยกการ์ดสูงสูงวางแข้งขวาแล้ว เอาครับตอนนี้กลายมาเป็นมวยขวากับซ้าย ชายใหญ่ไม่ถอยแล้ว วางแข้งแม่แต่ว่ายังติดอยู่เกี่ยวลูกนี้ล้ม ไม่เป็นไรครับ ไม่ฟาวกรรมการผู้การแหยมให้ชกต่อวางแข้ง หันมาวางแข้งขวาแล้วตอนนี้ชายใหญ่วางแข้งยังไม่เข้าวางแข้งสามแข้งติดต่อกันเอาละครับ เริ่มจะวางแข้งได้ตอนนี้ดาวอุดรต้องกลับมาเป็นฝ่ายเดิมเหมือนเดิมถีบยันเอาไว้ ดาวอุดรทำยังไงแม่ชักงงชักเวียนหัวเดี๋ยวเอาลูกดีโอ้โหล้มทั้งยืนวางแข้งขวาอีกทีหนึ่ง แข้งขวาของชายใหญ่ลูกนี้เต็มเต็มครับ ดาวอุดรนั้นเวียนหัวเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเอาซ้ายออกขวาออกจับทางไม่ถูกวางแข้งไม่เข้าจิ้มหมัด เอาละครับล็อกแล้วล็อกเข่าได้หรือไม่ได้ไม่ได้ ชายใหญ่ไม่แลกด้วยสปริงแล้วก็ยกบังเอาไว้ คอยยกแขนไล่แขน ไม่ให้ดาวอุดรนั้นเข้าใกล้วางแข้งก็ไม่เข้าจิ้มหมัด แม่ดาวอุดรเดินเร็วล็อกล็อกใต้ปีกขึ้นเข่าได้หรือเปล่าขึ้นเข่าไม่ถนัดโหน แม่คุณสุชาติก็ลุ้นบอกให้ขึ้นเข่าแรงๆแต่ว่าชายใหญ่นั้นยกขาพาดเอาไว้พาดหน้าขาทำให้ดาวอุดรนั้นขึ้นเข่าไม่ได้เดินเร็วพลิก ขึ้นเข่าแม่ชายใหญ่เหลี่ยมดีกว่าพลิกแล้วขึ้นเข่าซ้ายโอ้โหเต็มเต็มครับลูกนี้ขึ้นเข่าซ้ายแล้วโหนตัวครับเอาแขนนั้นกดแขนของดาวอุดรให้กอดให้ล็อกไม่ถนัด อยู่ใกล้ๆก็ล็อกให้แน่นชายใหญ่เอาครับกองเชียร์ของชายใหญ่เริ่มมีเสียง สามยกนั้นเป็นรองถึงสองหนึ่งห้าสองเข็นล้มโอ้โห ชาร์จตามไม่โดน ผู้การหยาบนั้นขวางสุดตัววางแข้งขวาล็อกพลิกล้มอ้าวครับล้มสองครั้งติดต่อกัน ชักยุ่งครับดาวอุดรล็อกอีกแล้ว ชักจะแกว่งแกว่งเหมือนกันล้มไปสองครั้งนี่พลิกล้มอีกแล้วอ้าวล้มอยู่ข้างล่างอย่างนี้เสียเปรียบดาวอุดร ชายใหญ่เหลี่ยมดีครับ ยกสี่ยกสำคัญวางแข้งขวาพลิกเอาแล้วเข้าไปสุ่มสี่สิบห้าโดนพลิกล้มอีก แม่ดาวอุดร ชักจะโมโห ล็อกจับต่ำชายใหญ่นั้นจับให้ต่ำนะครับจับต่ำแล้วได้เปรียบ ขึ้นเข่า ขึ้นเข่าอย่างนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกรรมการต้องแยก ดาวอุดรมองไปที่มุมแล้ว แม่สามยกทำดียกที่สี่มาพลาดเอาปลายยกโอ้ยไปเลยครับลูกนี้ โดนรวบ หมดยกที่สี่ แม่คฤหาสน์ปรบมือแล้วก็ยกสองนิ้วบอกว่าเยี่ยมชมภาพช้าครับ กลางยกครับชายใหญ่วางแข้งขวาโอ้โหล้มทั้งยืนลูกนี้ไม่แรงแต่ว่าเสียรูปเสียเหลี่ยม แล้วปลายยก ชายใหญ่โชว์เรียกว่าฉายเกือบเกือบจะม้วนเดียวครับพลิกลูกนี้ เข้ามาไม่ทันระวังตัวครับโดนเหลี่ยมของชายใหญ่ดาวอุดรหงายเก๋งครับลูกนี้ มวยชิงแชมป์นี่พี่เลี้ยงขึ้นไปบนเวทีได้สามคนอยู่ข้างนอกเชือกหนึ่งคนคฤหาสน์ขึ้นไปนวดให้เลยนวดให้ ศิษย์รักคือชายใหญ่ศิษย์เทพพิทักษ์ยกสุดท้ายครับสถานการณ์บทยกที่สี่นี่ชายใหญ่กลับมาเป็นต่อสิบสองต่อหนึ่ง แม่ยกนี้ดาวอุดรต้อง ได้ยำหรือว่าได้นับถึงจะมีโอกาสชนะได้ มวยชิงแชมป์ครับ ดาวอุดรต้องเดินแล้วก็ต้องใช้หมัดแล้ว เพราะว่าแม่มวยฝีมือจัดจ้านอย่างชายใหญ่นี่ คงจะเอาตัวรอดได้ล็อกล็อกแล้วก็ขึ้นเข่า จับต่ำนะครับตัวเองนั้นเสียเปรียบช่วงล็อกให้ต่ำทำให้ดาวอุดรนั้นขึ้นเข่าไปได้อ้าวจิ้มหมัดวางแข้งแข้งขวากับหมัดซ้ายล็อก ฟันศอก แม่แต่ว่าชายใหญ่นั้นล็อกให้อยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้แล้วทำอะไรไม่ถนัดดาวอุดรขึ้นเข่าอย่างนี้มองไม่เห็นครับกรรมการจะพลิกให้ล้มก็ไม่ได้ ชายใหญ่ก็แข็งเอาไว้มีเข่าโต้ประปราย ยังตีเข่าก็ได้แล้วก็เผลอก็พลิกล้มมาที่ทำมานี่หายไปหมด ลุกชาเลยครับดาวอุดร แปดไฟไม่เคยแพ้ใครแม้วันนี้มาเจอของแข็งแล้วก็เป็นไฟสำคัญพลิกก็ล้มด้วยกันทั้งคู่ ไฟสำคัญตรงที่ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ดูครับลีลาของชายใหญ่ย่อตัวให้ต่ำแล้วก็คอยวางแข้ง ล็อกก็ตีก็ตีด้วยล็อกก็ล็อกด้วย สามยก ดาวอุดรได้เปรียบแต่ว่าแม่พลาดยกสี่ยกเดียวไปเลย แม่คุณสุวิมลตอนนี้สบายอกสบายใจครับจิบน้ำแพ้ยากแม่มุดเข้าไปล็อก ชำเลืองดูเวลาซะด้วยชายใหญ่ ปลายยกสุดท้ายแล้ว ดาวอุดรก็ ชักจะท้อๆครับหมดยกสุดท้าย แม่ไม่มีปัญหา ชายใหญ่ ม้วนเดียวครับยกสี่ยกเดียว คฤหาสน์
แดงสี่สิบเก้า น้ำเงินสี่สิบแปด
ผลการให้คะแนนครับ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบแปด ทั้งสามคนครับชายใหญ่ศิษย์คฤหาสน์ชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ได้ครองแชมป์มวยไทยรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของเวทีลุมพินี
มวยฝีมือ